สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ <coughs> สำหรับ คลิปนี้ มาพูดกัน เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรกันอีกนะครับ สมุนไพรที่ว่านี้ จะเป็นสมุนไพรอะไร ตามมาดู ครับ นี่ครับ สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า น้ำนมราชสีห์นะครับ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับเป็นสมุนไพร พื้นบ้านนะครับ ลักษณะก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือน้ำนมราชสีห์นะครับ ต้นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ ครับสำหรับสรรพคุณของต้นน้ำนมราชสีห์นี้นะครับ นี่ครับ สำหรับสรรพคุณ ต้น น้ำนมราชสีห์นี้ก็ ช่วยแก้ เกี่ยวกับโรค เริมนะครับโรคเริมนะครับ โรคเริมโรค งูสวัสดนะครับงูสวัสดนะครับ โรคงูสวัสด คือโรคเริมกับโรคงูสวัสดนี้ นะครับ จะใช้ใบและยาง ของต้นน้ำนมราชสีห์เนี่ย คือเอายางมาทานะครับมาทา ยางจะเป็นลักษณะสีขาวๆนะครับ เอามาทาตรงที่เป็นเริมหรือ งูสวัสดนะครับ เอามาทา แล้วก็ใช้ใบนะครับใช้ใบขยี้ขยี้ขยี้นะครับ ขยี้ขยี้แล้วก็โปะไว้นะครับ โปะไว้ พอกไว้นะครับสำหรับ รักษาโรคเริม โรคงูสวัสดนะครับ ชะงัดดีนักแรนะครับ สำหรับสรรพคุณ ของ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ หาได้ไม่ยากนะครับมีอยู่ทั่วไปสำหรับ ต้นน้ำนมราชสีห์ตาม สวนตามริมทาง ตาม ป่าหญ้าป่าไม้นะครับ มีอยู่ทั่วไปนะครับ สรรพคุณมากมายครับสำหรับต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ นี่นะครับ ใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ดอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สรรพคุณมากมายนะครับ ลองศึกษาดูนะครับว่า จะมี สรรพคุณทางด้านใดบ้างนะครับ แต่สำหรับ คลิปนี้ก็จะพูดถึง โรคเริมกับโรคงูสวัสดนะครับ คือจะใช้ยางนะครับใช้ยางทา ยางขาวๆนะครับจะเป็นลักษณะสีขาว ทาตรงแผลที่เป็นงูสวัสดนะครับและก็ที่เป็นเริมนะครับ พอทาเสร็จก็ให้ใช้ใบ ของ ต้นน้ำนมราชสีห์นี่ทาขยี้ขยี้นะครับ แล้วก็โปะไว้นะครับ หายชะงัดครับ หายชะงัด เกี่ยวกับโรคเริมโรคงูสวัสดนะครับ ส่วน วิธีอื่นๆ โรคอื่นๆอย่างเช่น ขับปัสสาวะนะครับ หรือ อาการอักเสบของ กล้ามเนื้อของกระดูก อวัยวะของร่างกายนะครับ ภายในร่างกายนะครับก็ใช้ ต้มนะครับต้มสดก็ได้นะครับ ต้ม สดหรือนำมา ทำตากให้แห้งแล้วก็เอามาต้มนะครับ รับประทานนะครับ ช่วย บำรุงร่างกาย ปรับสมดุลธาตุของร่างกายนะครับ ปรับสมดุลธาตุของร่างกาย ลดอาการอักเสบของร่างกายและช่วยให้นอนหลับ ได้ดีได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ ต้น น้ำนมราชสีห์นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นดอกออกดอก ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับใบก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่นะครับ นะครับ เรียกว่าต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อย่าถอนทิ้งนะครับมีสรรพคุณมากมายนะครับ อย่าถอนทิ้งมีสรรพคุณมากมาย ลองศึกษาดูนะครับสำหรับ ต้นน้ำนมราชสีห์เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ มีอยู่ทั่วไปนะครับ ลองหามาปลูกไว้หรือเห็นที่ไหนก็ให้เก็บมา ไว้เพื่อต้มรับประทานหรือเอามาทำเป็น ใช้ ต้มสดก็ได้นะครับ ตามที่ ได้บอก สรรพคุณมานั้นแล้วนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอพูดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ